สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์วันนี้จะมาชี้แจงรายละเอียด สมรรถนะรายวิชาที่นักศึกษาระดับปวส 2 สาขายานยนต์ไฟฟ้า เรียนแล้วได้อะไรบ้างครับ วิชางานปรับอากาศยานยนต์ สิ่งที่นักเรียนจะทำได้ 1 คือชุดฝึกระบบปรับอากาศยานยนต์ไฟฟ้า 2 ครับ บริการระบบปรับอากาศยานยนต์ไฟฟ้าได้ 3 ครับ ตรวจสอบระบบปรับอากาศยานยนต์ไฟฟ้าได้ครับ วิชางานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์ครับ สิ่งที่นักเรียนจะทำได้ สามารถถอดใส่ยางรถยนต์ได้ครับ 2 ครับ นักเรียนถ่วงล้อเป็นครับ 3 ครับ นักเรียนสามารถตั้งศูนย์รถยนต์ได้ครับ และสุดท้ายครับ นักเรียนเจียจานเป็นครับ วิชางานตรวจสอบวิเคราะห์ยานยนต์ไฟฟ้าครับ สิ่งที่นักเรียนจะทำได้ครับ 1 คือใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลเป็นครับ 2 ครับ วัดความเป็นฉนวนได้ครับ 3 ครับ ตรวจความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ และสุดท้ายครับ ตรวจวัดและใช้ออสซิโลสโคปได้ครับ วิชานิวแมติกและไฮดรอลิก สิ่งที่นักเรียนจะได้จากวิชานี้ 1 ครับ ติดตั้งและต่อวงจรระบบนิวแมติกไฟฟ้า 2 ครับ ติดตั้งและต่อวงจรระบบไฮดรอลิกไฟฟ้าครับ วิชาทดลองเครื่องกล สิ่งที่นักเรียนจะได้จากวิชานี้ครับ 1 ครับ การทดลองหาจุดวาบไฟ และจุดติดไฟของน้ำมันเชื้อเพลิง 2 ครับ ทดสอบหาองศาความถ่วง API และสุดท้ายครับ ทดสอบการสูญเสียแรงดันในท่อและวาล์วครับ